ไม่ดูมึงก็จับหัวมาดูอีกแล้ว ใช่ไหม อ๋อมามาเอานี่เก็บก่อนหาเก็บก่อนนะมาจากมาจากไหนกัน เอาเมืองนั่นมาคาตมาดนะ โอ้ยแต่ละคนเนาะ ดูคลิปจนดูจนดึกจนดื่นเอามาหลับตามาลงมา
อ่าสวัสดีครับ สวัสดีครับ
นะ มาหน้าไหมเลย
ครับ สวัสดีครับที่เข้ามาชมไลฟ์สดครับ
ทุกทุกวันมีคนมาหามาได้เป็นร้อยคน
นี่ฮะอาจารย์พระอาจารย์ก็ ไม่ได้พักเลยครับลูกศิษย์เข้ามาตลอด
ได้หลับตาไปแล้วกันเนี้ย
นะ ลูกศิษย์เข้ามาเรื่อยๆครับ
ดูดูเองนะ เลขขึ้นอะไรก็ว่าไป
ข้างนอกอีกเพียบเลยครับลูกศิษย์ขับรถเข้ามาเรื่อยๆ
ไป อย่างยี่สิบบาทจะเสียดายถ้าร้อยคนร้อยโอเคอยู่
สวัสดีครับ สวัสดีครับ ใครจะเข้ามาหาพระอาจารย์กับพระอาจารย์ฮะเข้ามาได้เรื่อยๆเลยนะครับ
ไปอย่าลืมไปขอพรหลวงพ่อทันใจนะ
พระอาจารย์อยู่ ณวัด
จุดธูปขอโชคขอลาภไปลูก
เขาเหล็กฮะ อยู่ทุกวันครับ มาขอพรหลวงพ่อทันใจแล้วก็ เจ้าพ่อเขาเหล็กได้ฮะศักดิ์สิทธิ์มากครับที่วัดเขาเหล็ก ก็จะเข้ามาอาบน้ำมนต์ก็ได้ครับอาบน้ำมนต์สะเดาะเคราะห์
พนมมืออธิษฐาน บอกได้
หลวงพ่ออยู่ทุกวันครับ วันนี้ก็มีญาติโยมจากชลบุรีฮะเอา
เอ้ย
หลอดไฟเข้ามาถวายฮะชุดพวกสายไฟหลอดไฟเข้ามาถวายหลวงพ่อฮะ
มา เอาเลยอ่าลงบุญนะมา
มาจากชลบุรีมาจากกรุงเทพมาจากที่ไกลๆเยอะครับวันนี้มากับ
เจริญเจริญเด้อนี่ร่วมสร้างพระ
หลวงพ่อฮะ
สร้างสร้างสร้างศาลา วันพุธก็บวชพระอีกแล้ว บวชพระอีก
อืม วัน
จะพาจะมามาบวชที่วัดอีก เป็นเจ้าภาพไม่บวช
ไม่ใช่ครับ อาจารย์หนุ่มครับ
วันพุธนี้ก็บวชพระ
ถือกล้องอยู่ วันพุธใช่ไหมครับหลวงพ่อ
สร้างวันพุธวันพุธ
วันพุธนี้ฮะมีหลวงพ่อเป็นเจ้าภาพบวชพระ
สร้างพระเป็นหมื่นเป็นแสน นะบุญไม่เท่ากับการสร้างพระนี่ไม่ถูกใจพระสงฆ์นะ
หนึ่งรูปฮะ
บวชให้เขา เขาไม่มีทุนเราก็บวชให้ ไปเว้ย
ใครจะร่วมเป็นเจ้าภาพกับพระอาจารย์ได้นะครับวันพุธนี้มีบวชพระพระสงฆ์หนึ่งรูปครับ
อันนี้ทำแท้งมาหรือว่ายังไงหรือว่ารู้ว่ากินนมเปรี้ยว อ๋อฮะ
เพื่อจะมาประจำอยู่วัดเขาเหล็ก
โตมาไหม
อยู่จังหวัดอุตรดิตถ์ครับอำเภอพิชัยฮะวัดเขาเหล็ก
อันนี้มีจะเก็ตหรือว่าอยากรู้อยากรู้โอ้โหแจ๋ว
ตำบลนายาง
เอามามาจ่อมาขวดจ่อมาเลยกินให้เห็นเลยมั้ย
นี่ฮะหรือว่านี่ฮะมา
ต่อได้ เอาจอไหมอันนี้ไม่มีเด็กแท้งอะไรเลยใช่ไหม ว่าแล้วมาเอามามาหนูกินแล้วอุทิศให้เลยเอามาถูก
เด็ก เด็กทำแท้งมาครับเอานมมาถวายหลวงพ่อให้หลวงพ่อเพื่ออุทิศบุญกุศลให้กับเด็กที่แท้งไปนะครับ
โอ้ใจเย็นหนูหนูไม้สั่นเอามาสองขวดไหม หนูกินแล้วผ่านได้เลย
เนี่ยลูกศิษย์ก็เข้ามาเรื่อยๆครับ
เจาะเลยเจาะเลย เออกี่คนเด็ก
พี่มาจากที่ไหนครับเนี่ย มาจากที่ไหนครับ
ที่ทำห้าคน
อ๋ออยู่ในเมือง
ใครทำห้าคนเขาแค่นั้น มีเมียมาห้าคนหรือคนเดียวห้าคน เมียห้าคนทำแท้งทุกคน
พระอาจารย์ใจดีครับเข้ามาหาได้ฮะเข้ามากราบขอพร
รู้จักกัน ห้าคน โอ้โหมึง กูเอาพระดุล
ขอพรขอบารมีได้ครับ
พระเดชพระคุณเจ้ามาช่วยหน่อยจ่อยพระด้วย ช่วยกัน
ใช่ครับอาจารย์หนุ่มครับถือกล้องอยู่ครับ
เอาสองสองสอง
หรือจะเข้าเข้ามากราบนมัสการ ขอพรหลวงพ่อทันใจแล้วก็เจ้าพ่อเขาเหล็กได้ครับศักดิ์สิทธิ์มากครับ
เอามา สองขวดเลยสักพัก นะเดี๋ยวที่ให้นะแล้วก็กี่โลกี่คนเนี่ยแล้วก็เด็กกี่คน
สอง
หนึ่งหนึ่งสองอันนี้รวมกับยาคูใช่ไหมสองอันนี้ห้าเจ็ด แปดคน เด็กแปดคนนะ ไม่มีแล้วนะ
ส่งไปเลยค่ะ
เดี๋ยวส่งเลยนะพระ
นี่ฮะมา เด็กแปดคนครับ พระอาจารย์ต้องกินแปดขวด นี่ฮะเพื่อจะอุทิศบุญกุศลให้กับเด็ก ที่หลุดไปครับ
กรวดน้ำนะ กรวดน้ำแล้วระลึกถึงในลูกนะ ผ่านผ่านพระแม่คงคาฝากพระแม่ธรณีเข้าใจไหม ผ่านพระแม่ธรณีฝากพระแม่ธรณีไปถึง นะลูกเราแต่ลูกเรามันก็อยู่กับเราแหละเออให้เขา แต่เอามา
ใช่ครับ
แบมือ
เมื่อเช้าเมื่อเมื่อเช้าพระอาจารย์ไปใส่บาตรที่ในเมือง อำเภอพิชัยครับ
ได้ให้
รถกระบะสามคันครับใส่ของไม่หมดฮะ
เอาน้ำเอาน้ำมันกี่ขวด
ลูกศิษย์ใส่บาตรเยอะมากครับเป็นพวกของแห้งข้าวสารน้ำ
เอาเอาเอาที่เก็บไว้เอามา
หรือว่าของกินฮะพระอาจารย์ก็เอาไว้มาแจกชาวบ้านแหละครับ ข้าว
แค่อ่ะอันนี้น้ำมนต์นะเก็บไว้
ข้าวสาร
เอามายืดหน้าเรา ฮะ
หรือว่าจะเข้ามาอาบน้ำมนต์ก็ได้ครับล้างพวกสิ่งไม่ดี
ไม่มีอะไรก็มีแต่กรรมกับเด็กเด็กแล้วติดอยู่แล้วเราก็เก็บเก็บอะไรต่างๆเก็บ
มาเกาะมาแกะอะไรเงี้ยครับ
เกาะขาอยู่พวกขวดเปิดอะไรต่างๆไม่ต้องซีเรียสมันแม้รักษา
อ๋ออาจารย์หนุ่มก็อยู่หลายวันครับแต่ไม่ค่อยได้ออกกล้องครับ
เพราะว่าเขาก็ยังอยู่ เข้าใจนะเป็นกรรมของเราอยู่แล้วเขาไม่ได้เลวร้ายเขาไม่ได้ทำร้ายเราคือเราวิบัติหรือบัติเขาผีปีศาจไม่เกี่ยวกับเด็กเกี่ยวกับกรรมเรา สาเหตุคือตัวเรานั่นแหละขอโทษเขา ถึงเวลาเขาไปเอง วันนี้เขาก็ได้เขาก็ได้ยาคู
นะครับ ลูกศิษย์เข้ามาหาเรื่อยๆครับ
พยายามทำสิ่งแบบนี้ไว้แล้วก็พวกชุดนักเรียน
มาไม่มา
เสื้อผ้านักเรียนเออนะ
ไม่ มาเยอะครับแล้วก็เข้าไปขอพรหลวงพ่อทันใจทางนู้นก็เยอะครับ เนี่ยลูกศิษย์มาข้างนอกก็เยอะฮะยืนอยู่ด้านนอกก็เยอะ มาขอพรหลวงพ่อทันใจแล้วก็มาขอเสริม
อ่า โดยเราไปลืมไปไหว้หลวงพ่อทันใจนะ หลวงพ่อทันใจ
ได้ครับเข้ามาได้เลยครับปฏิบัติธรรม
เด็กไง มีอะไรเรามีกรรมติดมา
หรือใครจะมาฟังธรรมมาปฏิบัติธรรมที่วัดก็เข้ามาได้เลยนะครับ
เข้าใจ นะ จะมีอะไรมีกรรมนะคุณ
ไม่มีค่าไม่มีเสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นครับ
น้ำมนต์นะ ไปเดินอะไรไปไปกันยังไม่ถึง
อนุโมทนาบุญทุกท่านครับ หกร้อยสิบหกวิวหกร้อยหกวิวฮะ
อ๋ออ๋ออ๋อ ไฟจนกระเป๋านี่กูสึกแล้วมั้งไอ้ห่าเอ้ย
แต่
เอาไปราชบุรีได้อยู่โอเคเอาไป
การก่อสร้างพระอาจารย์ก็ยังทำอยู่ครับ
เอาวะ อ่า ไปเลย
ก็ต้องมาหาพระอาจารย์ก่อนครับ ถ้าอยากจะมาบวชก็ต้องเข้ามาหาพระอาจารย์ก่อน เพื่อมา วันพุธเนี่ยครับ บวชมีบวชพระหนึ่งรูปวันพุธนี้ครับ
เข้ามาลูกสาวอะ
หรือว่าใครจะ
อ๋อมาเดี๋ยว
เข้ามาบวชก็ ติดต่อเข้ามาได้ครับ แต่ขอเป็นพระที่ตั้งใจที่จะบวชจริงๆฮะ ตั้งใจที่จะบวช ตั้งใจที่วัฒนาวัดพัฒนาวัดวันพุธนี้
เฉพาะวันพุธนี้นะเว้ย เฉพาะวันพุธนี้นะ
เฉพาะวันพุธนี้นะครับ
ไม่ใช่หมายถึงว่าใครจะบวช
เฉพาะวันพุธนี้ครับ ใครที่อยากจะบวช
เออกูไม่ได้นี่แล้ววันพุธบวชจะได้บวชทีเดียวแต่เอาดีๆนะไอ้พวกติดม้าติดยากูไม่เอานะ ไปมึง ลงมาหลับตา ไปเลย ไป ไปเลย หลับตาไปขอพรหลวงพ่อทันใจนะรูปเทิบอะไรเนี่ยไปจุดขอพรที่วิหาร
นี่ ขอพรหลวงพ่อทันใจฮะที่วิหารแล้วก็ขอ
เดี๋ยวหนุ่มก็พาไปดูหลวงพ่อทันใจอะไรว่ายังไงที่เขาไปขอพรกัน
เฉพาะเขาเลยได้ เนี่ยจะพาไปดูหลวงพ่อ
หลวงพ่อทันใจข้างหน้าไปดูหลวงพ่อทันใจเดินเข้าไปเลยเดินเดินเข้าไปไหว้
ทันใจ เนี่ย
เข้าไปกราบไหว้หลวงพ่อทันใจ ไปล้าง
นี่ครับเข้าไปไหว้ได้ครับหลวงพ่อทันใจ มิ้น มิ้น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  มิ้น มิ้นไปเอารองเท้าให้พี่รองเท้าอยู่นู้น
ไม่ใช่ไอ้หนุ่มไม่เดินไปดูหลวงพ่อทันใจ
เดี๋ยวเดี๋ยวครับ เนี่ยลูกศิษย์มาเรื่อยๆครับเดี๋ยวพาไปดูหลวงพ่อทันใจ เฮ้ยไม่ใช่ของพี่ของพี่สีดำ ไม่เป็นไรอันนี้ก็ได้ นี่ครับจะพาไปดูหลวงพ่อทันใจฮะ หรือญาติโยมที่อยู่ทางบ้านที่จะร่วมบุญก็ร่วมได้ฮะพระอาจารย์ เลขบัญชี พระอาจารย์ได้เลยฮะทหารไทยฮะ ทำเตรียมเดินน้ำ น้ำน้ำตอนนี้น้ำ บาดาลก็กำลังเจาะอยู่ฮะยังไม่เจอ ยังไม่เจอน้ำเลย ย้ายไปอีกที่หนึ่งเพราะว่าตอนนี้น้ำมีญาติโยม เข็นมาให้ทุกวันเลยครับเพราะว่าน้ำไม่มีใช้ฮะที่วัด มีญาติโยมมีจิตศรัทธาฮะขนน้ำมาให้ ที่วัดเพื่อให้ลูกศิษย์ที่มาปฏิบัติธรรมได้ใช้กัน ทุกวันฮะขออนุโมทนาบุญกับ น้าด้วยฮะที่ เอาน้ำเข้ามาเข็นน้ำมาช่วยมาให้ที่วัดทุกวันเลย นี่ครับ ลูกศิษย์มาขอพรฮะเดี๋ยวก็ หลังคาหลังคาก็ได้ตกลงเรียบร้อยแล้วฮะน่าอยู่ประมาณสามแสนกว่าบาท จะจะเริ่มมาติดตั้งวัน วันพุธไม่วันจันทร์จันทร์หรือก็วันพุธเนี่ยครับอาทิตย์หน้า นี่ฮะบรรยากาศเนี่ยฮะลูกศิษย์เข้ามาขอพรนะหลวงพ่อทันใจ ศักดิ์สิทธิ์มากครับแล้วก็ ลูกศิษย์ท่านใดฮะอยู่บริเวณไอ้ใกล้เคียงฮะหรือว่าอยากมาร่วมทาสี ทาสีหลวงพ่อทันทันใจฮะแล้วก็ซ่อมซ่อมแซมฮะ ได้ครับเพราะตอนนี้ก็มีรอยร้าวรอยอะไรเยอะครับ เนี่ยบรรยากาศ อ๋อพี่ปื้มลงใต้ครับพี่ปื้มลง ใต้ไปทำทุเรียนนะ เพราะตอนนี้ย้ายมาเจาะ บ่อบาดาลก็รอบ ที่ที่สองฮะก็ยังยังไม่เจอน้ำ ตอนนี้ญาติโยมมาขอพรหลวงพ่อทันใจครับ มากันเรื่อยๆฮะมาเรื่อยๆเลย บรรยากาศ รอบๆ อันนี้น้ำน้ำก็กำลังเจาะอยู่ ยังไม่เจอ เนี่ยเราต้องซ่อมแซมเยอะครับเพราะว่ามีรอยแตกหักนิ้ว เนี่ยฮะปูนเสียหายจากการที่ ตากแดดนะตากแดดตากฝน มานานฮะที่ไม่มีหลังคา
อยากอยากจะ เวลาแบบ ที่ว่านั่น มั่นคงของ
ใช่นะครับ
ที่เวลาสร้างให้มั่นคง เป็นหมอ
ก็ก็มีเป็นรอบรอบเช้าแล้วก็รอบรอบเย็นก็ บ่ายสองก็ประมาณเนี้ยครับบ่ายบ่ายถึงบ่ายสี่โมง
สี่โมงเย็น
ใช่ใช่ ครับผม ครับใครเข้ามาก็เข้ามาหาอาจารย์ได้เรื่อยๆนะครับเข้ามาได้ตลอด เข้ามาช่วยกันทาสี แต่อันนี้ก็ยังขาดอยู่ครับเพราะว่าเสร็จแล้วหลังคาเสร็จแล้วกระเบื้องก็ยังไม่ได้เทเพราะตอนนี้งบประมาณน่าจะไม่พอแล้วครับ หรือว่าใครที่อยากจะเป็นเจ้าภาพปูกระเบื้อง ก็ได้นะครับติดต่อเข้ามาได้เลยฮะ นี่เราก็ข้างหลังก็ทำเรื่อยๆครับ ก่อกำแพงขึ้นไปยันข้างบน เนี่ยกรมประธานทรัพย์ครับทำเรื่อยๆทำไม่ได้หยุดทำทุกวัน อาจารย์มีรายจ่ายทุกวันเลยครับ รายจ่ายทุกวัน เนี่ยก็มาดูญาติโยมญาติโยมมา
สวยไหมโดนปล่อยล้างมาตั้งนาน ฮะ เดี๋ยวรอก่อนรอทาสีอะไรก่อน
เห็นตัวจริงสวยจริงเนี่ยลูกสาวยังชอบเลยพูดที่ใจแล้วเดี๋ยวขาเสื้อก็ไม่มีใส่เขา
เอาละ เอออ๋อไซส์เดี๋ยวน้องไปหาทำไม
ค่ะค่ะ
นี่
ดูจนแบบกับเที่ยงคืนแล้วไปขายของตลาด
<laughs> อยู่ไหนอยู่พิชัยเหรอ
รอ อยู่ในอำเภอเมืองเนี่ยค่ะอำเภอเมือง
อ๋อในเมืองนะ เออมาสร้าง
รอกันนี่แหละเป็นยังไงคือขาย
วันนี้วันพระด้วยนะ ล้างมาสิบสามปี หรือว่าไม่ใช่ถูกปล่อยตากแดดมาสิบสามปี
ล้าง
ค่ะค่ะ ต่อพร
เนี่ย
ไปขอพรได้สวยนะ
เนี่ยลูกศิษย์มาขอพรกันเยอะครับเข้ามาเรื่อยๆฮะ
ขอได้
เข้ามาขอพรหลวงหลวงพ่อทันใจ
หลวงพ่อทันใจ ทันใจ ไปเดินนะไปเดิน แล้วเดินแล้วจะหายหรือเปล่า เดินแล้วจะหาย
นี่ก็เข้ามาหาหลวงพ่อ
บนตัวบวชได้เอาเอาเอาให้เดินได้เดินได้เดี๋ยว เอาไปเริ่มเลยจับเดินไหนลองยกขาดิ
ยกขา
ข้างนี้ โอเคค่อยๆนะไอ้ข้อก่อน
ค่ะ
สามปีไม่ยอมเดินปะโถ
เขาเขาไม่หัดเลยพระอาจารย์
ต้องหัดเดินอย่าไปท้อแท้
นี่ครับมาจากในตัวเมืองพิชัย
คนนี้ก็เป็นสมองตีบไง
เอาก็
นี่ครับเดี๋ยวพาไปดูที่เจาะบ่อไหม
เอาไปดูจอบอเลยปะ
นี่ครับนี่
ดูจอบอไปนะเอาไปดูจอบอนี่มา
พระอาจารย์พาไปดูเจาะนี่เป็น
จอบอมามา
ครั้งที่สองยังไม่ยัง
ร่วมบุญได้นะ จอบอ
ยังไม่เจอน้ำ
ไม่ใช่สามรูแล้วตอนนี้ โอ้โหมาดูควันขโมงเลย เออ เอาวะ เอาวะ เอาดีวะ เอาเป็นไงบ้างดีวะ โอ้เท่าไหร่แล้วแปดเมตร คาดว่าอันนี้จะมี เจอนะ เอามั่นใจนะเอาขอเจอ ไม่ต้องพี่ก็เบิกทางแล้ว แต่ว่า กำลังเจาะน้ำบาดาลนะเออ เออ
ร่วมบุญเข้ามาได้ครับ เพราะตอนนี้มีอะไรที่ต้องซ่อมแซมเยอะทำเยอะครับที่วัด
ว่า นะ เอาเลยนะเจอแร่อะไรพวกเนี้ย น่าจะไม่เยอะนะแต่เราก็ โอ้ยญาติโยมนะ
นี่
เดินมาทำบุญ
ญาติโยมมาเรื่อยๆฮะ
จากวัดล้างจากวัดล้าง
มา ตอนนี้จะเริ่มคึกคืนแล้วครับ
แพงก็
กำแพงข้างหลังด้านหลังก็ยังทำต่อสูงขึ้นไปยันข้างบน
อาตมาบวชนี่ทำงานทุกวันนะเป็นพระธรรมนะ ไม่ต้องห่วงนะ บุญที่โอนเข้ามาเนี่ยคุ้มหมด นะ ถ้าเกิดเหลือไม่ต้องกลัวจะเข้ากระเป๋าอาตมาไปหล่อพญายมราชตอนนี้สิ่งที่ยังไม่ได้ทำคือองค์พญายมราช นอกนั้นสำเร็จเกือบหมดแล้วนะเดี๋ยวประมาณสักสามสี่วันน่ะเดี๋ยวอาตมาจะไปดูที่บ่อรักว่าเขาคืบหน้าไปถึงไหนแล้วนะสำหรับเงินที่ร่วมไปหนึ่งแสนบาทนะไม่ต้องห่วงอาตมาเป็นคนตามงานนะก็รีวิวนะญาติโยม
แปดร้อยสี่สิบสองครับ
แปดร้อยกว่านะก็เจริญพรนะอนุโมทนาบุญญาติโยมทุกท่านเลยนะขอให้ร่ำรวยเงินทองประสบความสำเร็จในชีวิตนะอย่าเจ็บอย่าจนแล้วกันนะอ่ะโอเค